นึกว่าจะให้
ไม่ออกนะ
เอาน้องนั่งนี่เขาบอกให้น้องนั่ง
ครับ ครับสวัสดีครับ อ่า
อุ้ยวาย
นี่ครับผมนะ
เนสชอบสี
ไป
เนสชอบสีฟ้าใช่ไหม ไปชอบสีส้มใช่ไหมคะ
เอาอันไหนลูก
เอาสองเลย
ตรงหน้าสตูเนี่ย
ข้างรถแปดสามกบอ่ะกบอ่ะกบอ่ะพี่ก้องกบแปดสามสี่สามโอ้ย
เข้าไปเข้าไปเข้าไป
อิ่มมาแล้วนะ
ดีครับดีครับดีครับ
มันต้องเอาออกอ่ะ
เอาออกนี่คือห้องน้ำใช่ไหม ถอยหลัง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 อาจจะได้กว้างๆอ่ะอ่ะโอเคโอเค
แฟนขับไม่ถอยไปเนี่ยถอยไป
ไม่ต้อง เออสวยดีถอยแล้วสวยเลย
ติดนะ
เขาจำพี่แจนได้เลยตรงนี้แหละ
ตอนหลังรายการขยับปากตรงไหม
ครั้งแรก ครั้งแรกไม่ตรง เฮ้ยลองสดนะ แล้วไม่ล่ะ
ไอโซแม็ก
ฮะ
ไอโซแม็ก
ไอโซแม็ก
อ่า
ยาแก้ไอเหรอ ม่อน โอ้ย มันหลายอย่างมากเลยอยู่ในเนี้ย น้ำนู่นน้ำนี่
มันแบบ
น้ำส้มน้
มันแบบผสมกัน
เออ
อย่าอย่าปล่อยมัน
ำใช่
มาเลยครับมาเลยครับ
เชิญเลยค่ะเชิญเลยค่ะ
สวัสดีครับ
เมื่อยเมื่อยเมื่อย ยืนได้ไหม ยืนตรง ฮะ ยืนตรง
คิดเหมือนกัน
แล้วจะให้ให้ทำไง
อ่ะเอาเองอ่ะอ้อน
อ้อนอ้อนยืนข้างบนดิ
พี่ก็หาทางพี่เหมือนกันเนี่ย
ขัดมืออ๋อ
เขาสูงมากเลยอ่ะ
ติดมือไหนอะ
ไม่ค่อยสมดุล
ได้แล้วหมอติ่งจะให้มันยืนข้างบนละ ถ้ามันไม่ยกขึ้นมามันถ่ายไม่ได้อะต้องใช้ตา
อ่ะ อ่ะ
อะไรขอบคุณครับขอบคุณครับ อ๋อขอบคุณครับ อ้าว
มาถ่ายรูป
นั่นนะครับเออนะครับมุมหน้าครับ เป็นอะไรเล่าเธอ
อันนี้ค่ะ
อ่ามาทางนี้
คือหันซ้ายกับขวาตรงกลางก็ยังไม่ได้เลย
มาทางขวาสิบวิ หนึ่งสองอ่ะปากไม่ได้
นับนึกในใจ
อ่าตรงกลาง
เออน่ารักเขาจะขอ
เออเดี๋ยวเดี๋ยว ข้างล่างด้วย
ไม่น่ากลัวใช่
หนึ่งสอง
สะอึกกินจนสะอึกกินน้ำก่อนไหม
ไหวไหมเนี่ย
<laughs>
รถเมย์อ่ะ
ว่าสวยเนาะ
อิ่มจังเลยอ่ะ
ไปเข้าห้องน้ำก่อนไหม ห้องน้ำเขาล้าง
เมื่อยแล้วใช่ไหม
มันแฉะไม่ชอบอ่ะ
เขาเดินหน่อย
ไว้บอกให้เน็ตขี้ตรงนี้
นี่ก็ไปเฉยเลย
โคตรเกรียนอ่ะ ขี้ตรงนี้ว่ะไอ้คนอ่านก็อ่านด้วย
พี่หนิงไม่มีมือไม่มีแรงถือกล้องแล้วว่าปวดข้อมือ
พี่ไม่ค่อยโฟกัส
ยกกล้องขึ้นมา
ไปไป
นะ อ้าวฟรีสไตล์
คือฟรีสไตล์ได้แต่ไบร์ทอยู่นิ่งๆได้ไหมลูก
ผมพูดพูดแล้วมันจะแหบเอง
ตีในท้องแล้ว
เฮ้ยตามสบายเลยพี่แจน ติดผมใช่ไหมขยับมาซ้ายดิขยับมาหาเขาเนี่ยเออ
มันตีอ่ะ
เอาเลย
โอ๊ย
ถ่ายพี่ปอดีกว่า
ไม่เอาไปที่บ้านไม่เอา
เดี๋ยวรถติดไง
รถติด
ให้เลย
เดี๋ยวเอาถุงไว้
ผมไปอีก ผมไปอีกหนึ่งชั่วโมง
ไม่เอาไม่เอา
เวลาแล้ว
อีกหนึ่งชั่วโมงรู้อนาคตเลย
ไม่เป็นไรมีถุงอยู่ในรถ
มันกำลังแบบ มันกำลังมีย่อยๆอยู่
หันหน้าหันหลังชนกันบ้างเลย
หนึ่งชั่วโมงเลยเหรอ
เออหันหลังชนกัน
เขาสิบนาทีรู้เรื่องเลย
นับเวลาเลย
ของเขาอ่ะสิบนาทีรู้เรื่องแล้วตอน
เอาดิพี่บูพี่บูพี่บู
ไปไป
สี่สิบห้านาทีพอขอทุ่ม อ๋อขอบคุณครับ
เดี๋ยวโชว์โชว์หน่อยโชว์หน่อยโชว์โชว์
มุมมันสว่างมุมนี้
อืมอืมอืม เพราะไบร์ทอยู่ไฟพอดี คือ คือ what คืออีหยัง
ไปเถอะไปเถอะไปเถอะไม่เป็นไรเราได้
คือมันมันมันมาแล้ว
ตี รถติดนะวันนี้อ่ะ
เดี๋ยวสิวขึ้น ไม่ใช่ มันยังไม่มาแต่มันตีกันอยู่อ่ะ
มันมาก็มันแปลว่าไม่ปวด ก็เหมือนกันแหละมันตีอยู่เหมือนกัน
เดี๋ยวไป
ก็บอกกันเลยกันนะคะ มันยังไม่นี่ไง
เออ ก็มันแค่รู้สึกแบบแสบๆท้องอะ
เออ นั่นแหละ
มันหลายอย่าง
มันก็จะคลุกเคล้าเข้าด้วยกัน
นั่งตรงนี้เลยไหม
น่ากลัว
คลุกคลุก
กลุกกุ๊กลี่เหรอกุ๊กลี กุ๊กลี
เหรอ กัดฟันแลบลิ้น สวยนะแม่
ไปไป ไปวันนี้วันเกิด
แล้วอวยพรแล้ว
อย่าถ่ายเยอะฟันเหยินมากเลยอ่ะ
เห็นได้ไงทำแบบ
ทำเป็นหัวสู้
เมสแน่ใจว่าถึงบ้านนะไม่กล้องนี้ไปหันกันหน้า
ไม่มันยืนแน่นไงแบบมันยืนตรงไม่ได้เข้าใจไหม
แม็ก
แหมจ้าลูกเราก็ไม่หรอก
พี่ก้องรออยู่หรือเปล่า
โอ้ใช่ว่ะ
ครับ
ใช่ครับพี่ใคร เขาไม่ได้ถ่ายไว้เลย
โอ้ยสงตกไหม ต้องต้องมีความสูงไว้ เอากล้องลงไปไหน
พี่เลียม
คู่เบอร์อันนี้อันนี้ สัตว์เล เล
ไม่ต้องมา ฟิงเกอร์ ไอ้กล้องเนี้ยหน้าเรียวเวอร์
ถ่ายได้เลยค่ะพี่ตามสบายเลยค่ะ ไม่ต้องเป็นห่วงหนูหรอก
แต่หน้าจอเลยนะ
หารูได้เลยพี่ไม่ต้องเกรงใจ หนูไม่ถือ ไม่ถือถ่ายได้เลยค่ะ ตามสบาย
แต่หน้าจอได้เลย
เอาเดี๋ยวด้วยด้วย
What?
แต่ละคน
เฮ้ยนี่มันแถบที่มหาลัยเลยนะเนี่ย มหาลัยใช้ยี่ห้อนี้แหละ
เออนอนตายแล้วตอนนี้นอนตายที่บ้าน
ฮะ
โรคจิตอะ
บายบาย
พรุ่งนี้เน้นจัดมอเมานะคะ
ไม่ไปเหรอวิว
ไปได้ไงดึก
เน็ต เดี๋ยวก็ได้
นะ อย่างนั้นขอบคุณครับ
ไม่เป็นไรเอาเลย
เดี๋ยวใกล้ได้เวลาแล้วนะ
ครับ
พี่ก้องรออยู่
ครับ
ครับ
เอา ทำไมไปเร็วจังล่ะ
เฮ้ย
อืมกรีดจนน่ากลัวบางที โอ้ไม่เป็นไรเอาเลยเอาตามสบายไม่บังหรอก
อ่า
สวยเหรอวะ
เฮ้ยกล้องนี่คอยาวอ่ะ
เอา อะไร
เอาหลายๆกล้องมารวมกันแล้วกันเนาะ
เอาไหน
ตาเดียวกันเหรอนั่นน่ะ
ไอ้ยา ไอ้เน่
รักรักรักเสมอหน่อยจะให้กลับบ้านเสมอ รักเสมอหน่อยจะให้กลับบ้าน
ไบร์ทเนทรักมากกว่าไบร์ทเห็นไหมสองสองนิ้วเห็นไหม
ไม่เสมอนะ
มันไม่เสมอเออ
สามนิ้วสามนิ้ว
ของใบรักต้องซ่อนเมื่อกี้อ่ะ
โอ้ยเหรอ
อ๋อ รักต้องซ่อน
คิดได้ไงอ่ะ
แล้วมันจริงว่าล่ะ
เอ๊ะ